มาร่วมฉลองนะครับผมคูโมแลบนะครับตอนนี้ครบรอบ หนึ่ง ปีครับผมก็มาตั้งแต่วันแรกที่เขาเปิดเลยสาขาวันนี้เป็นสาขาแรกที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับผมก็เปิดวันนั้นก็เอ่อน่าจะวันนี้ยี่สิบสองตุลาครับผมปีที่แล้วนะครับก็มาครบรอบ หนึ่ง ปีตอนนี้มีทั้งหมด สี่ สาขาแล้วเอ่อมีสาขาที่ไหนบ้างนะ เดี๋ยวค่อยไป search เอาเองแล้วกันนะครับเนาะเออเดี๋ยวนี้มี เอ ไอ เยอะเราถามได้เออ
อ่า
ในส่วนของรสชาติเป็นยังไงบ้าง
ส่วนของรสชาติเนี่ยตอนนี้ก็คือมีผลิตภัณฑ์ที่แบบเขาแบบออกมาเรื่อยๆนะครับแต่ว่าตัว original ก็ยังอยู่นะครับผมเป็นตัวชีสเค้กตัวนี้คือยังอยู่ แล้วก็มีชีสเค้กตัวมาก็คือเป็นรสช็อกโกแลตแล้วก็ล่าสุดนี้เป็นตัวดูไบช็อกโกแลตพิตาชิโอนะครับผมก็ตัวนี้ก็หอมพิตาชิโอนะครับตามสไตล์แบบดูไบช็อกโกแลตเลยเออเพราะด้านบนเขาก็แบบเอาแบบ white choc มาโรยด้วยข้างบนนะ
รู้สึกไงกับรสชาตินุ่มๆนัวๆแต่ไม่หวานมาก
ชะเอ้ยรู้ได้ไงอ่ะ
ชิมมาแล้ว
อ๋อ
เอออยู่
อร่อยอร่อยใช่ไม่หวานมาก อ่ะให้หนูขยับนี่เหรอฮะ
เอาจะขยับไปไหนลูก
โอเค
อ่าโอเคค่ะ
คือตอนนี้มันเฉียงเราไม่รู้ไหนกลางไหน
ไม่ไม่ เอาไปเถอะลูก อ่ะ
อ่ะยืนเถอะลูกยืนเถอะ
อ่ะในในฐานะพรีเซนเตอร์การันตีความอร่อยต่อ
อ่ะ
ในฐานะพรีเซนเตอร์การัน
นัวๆหวานๆมา
ยังยังไม่เป็นพีไม่เป็นพีน่ายังไม่เป็นพีไม่เป็นพี
ตีความอร่อย ยังไม่เป็นเหรออ่าอาการันตีความอร่อยหน่อย
แต่ว่านี่มี double cheese ก็อร่อย ตัว double cheese คือแบบใส่ชีสแบบเพิ่มเข้าไปให้มันเข้มข้นแล้วแบบอยู่ในก้อนที่มันแบบเล็กลงแล้วมันแบบแน่นๆเนี่ยอันนี้ก็อร่อยแล้วก็มากินกับ soft serve เขาขายคู่กับ soft serve หรือจะซื้อแยกก็ได้ แต่ว่าถ้ากินคู่กันเนี่ยอร่อยมาก
ชอบชอบอะไรที่สุด
อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้แบบขายของอะไร อันนี้คือเล่าให้ฟังจริงๆ
เออ เออ
อันนี้อย่าหาว่าขายของเล่าให้ฟังมันอร่อยจริงๆอร่อยแบบโห
เออ
ลองยัง
ไม่แต่ถ้าแต่ถ้าเขาดีลมาเป็นพร้อมกับลูกเราอะพรี
เออพรีเซนเตอร์มี
อะไรนะครับ
ถ้าอนาคตน่ะ
ดิว เออดิวพรีเซนเตอร์คู่
อนาคตเหรอ
เออเพราะว่าเราเล่าละเอียดมากเลยนะ
เออ เออ
เราเหมาะสมอะไรอย่างงี้ดีกว่า
แล้วเหมาะสมมากการงานทำหน้าที่
ช็อก
ช็อกเหรอช็อก
ช็อกเลย
เลย
ช็อกเลย
เมื่อกี้ระหว่างชีสเค้กกับเนื้อโพก้าซังอันไหนอร่อย
น่าจะพอๆกัน
อ่า
ก็เลยกะว่าจะทำเอ่อชีสเค้กรสเนื้อโพก้าซังอยู่ อ่า
เสนอเลยเนาะ
แต่สงสารลูกก็เลยแบบ อืม เดี๋ยวไปขอขอไปขุนแกให้ตัวใหญ่กว่านี้ก่อน ใช่ไม่งั้นเดี๋ยวแบบเนื้อไม่พอ
อย่างเมื่อกี้เป็นไงบ้างเห็นมีปั๊มตาเป็นสัญลักษณ์ของ
รักของ
ใช่วัดอรุณนะครับผม อืม ก็คือเขาให้ประทับตา คือน่าจะเป็น signature ของเขาที่ว่าแบบพอชีสเค้กใช่ไหมมันมาปุ๊บก็ข้างบนเขาสามารถแบบทำรูปประทับตาอะไรได้อะไรอย่างนี้ เออแล้วก็บอกว่าแต่ละสาขาที่เขาเปิดใหม่เขาก็จะแบบมีแบบตราที่แบบต่างกันไปอืม
อ่า
ก็แบบเป็น
ให้พี่นิวฝาก
อ่าฝากหน่อยฝากหน่อย
เป็น signature ของแต่ละร้าน
อ่าฝากหน่อยฝากหน่อยพี่นิว
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับทุกคนนะครับ ใครที่แบบมาเห็นผ่านมาเห็นนะครับ ผมคลิปนี้นะครับ ก็ฝากร้านนี้ด้วยนะครับคูโมแลบนะครับผมตอนนี้เนี่ยมี สี่ สาขาด้วยกันนะครับ และที่นี่นะครับคือเซ็นทรัลเวิลด์
เริ่มใหญ่มาก
เราเป็นไงออกงานกับลูก
อ่าวันนี้ควงลูกมาออกงาน
อันนี้ออกลูกกับกับงานกับลูก
ไอ้ควงลูกควงลูกมาออกงาน
ควงลูก
ที่นี่
ควงลูกมาออกงาน
นี่
เออ
ก็จริงๆก็เอ่อ พูดตรงๆตื่นเต้นนะ เพราะว่านานๆทีจะได้มาลูกเพราะว่าลูกยุ่งมาก
เอาคิวแน่นกับพ่ออีกเหรอ
ลูกยุ่งมากตื่นเต้นก่อนอื่นเลยขอบอกว่าตื่นเต้นนะครับ
เออ เออ
ที่ได้ออกงานกับคุณซังครับ
ไม่ได้ออกกันนานขนาดไหนแล้วออกงานคู่ด้วยกันเนี่ย
ลูกลูกซังใช่ เอ๊ก็ น่าจะต้นต้นเดือนน่าจะมีอยู่มั้งผมจำไม่ค่อยได้เหมือนกัน
อ่า
เออ ความจำไม่ค่อยดีอะ
เวลาเขาเช็คคิวอ่ะเขาเช็คคิวเราก่อน
ก่อนที่เช็คคิว
ก็ต้องเช็คคิว เราด้วยคู่กันใช่คือแบบทุกอย่างมันต้องแบบดำเนินไปคู่กันอ่า
เออ
แล้วอย่างเวลาออกงานด้วยกันมันต้องเตรียมยังไงหรือต้องคุยกันยังไงบ้างให้ไปที่ทางเดียวกัน
เตรียมคุยเลยเหรอคือจริงๆคือ ค่อนข้างที่จะซิงค์กันอยู่แล้วคือแบบแค่มองตาก็รู้ใจแทบไม่ต้องคุยอะไรกันเลยครับ
จริงเหรอ
แต่เมื่อกี้ดูคุยกันตั้งแต่เดินมาเลยนะ
อืม
เออ
หมายถึงเตหมายถึงทางกับเต
อ๋อ
แล้วถ้าทางกับลูกอ่ะ
เอา
เออ
นัดกันยังไง
กับลูกเนี่ยก็คือจริงๆคือซังอะเป็นคนพูดพูดง่ายครับแกเป็นคนเชื่อฟังครับแกไม่ดื้อแกจะแบบบอกให้ทำอะไรแกก็จะทำตามได้เลยใช่
ภูมิใจไหมลูกหนูเขาชอบกับป๊าป๊าเพราะว่าพูดไม่หยุดเลย
ใจหนึ่งก็ภูมิใจอีกใจหนึ่งก็รู้สึกดีใจครับผม
เอาเสียงในหัวลูกเอาเสียงในหัว
<laughs> ฮะ
เสียงในหัวเรา
เสียงในหัวรู้สึกว่าภูมิใจมากที่ที่แบบมีแกเป็นลูกครับอภิชาตบุตรจริงๆ
เออ
เราภูมิใจไหมว่าเขาออกงานเขารู้ว่าต้องทำอะไรนู่นนี่นั่น
เก่งเก่งจริงซังเป็นคนเก่งครับผมว่าแบบ เรายากมากเลยนะที่เราจะมีลูกแล้วก็แบบลูกเนี่ยสามารถแบบ เขาเรียกว่าอะไร อภิชาตบุตรอะมันคือแบบหายากนะเออคือไม่ใช่ว่าใครใครจะเป็นอภิชาตบุตรก็ได้เออมันแบบหายาก
เขาต้องกตัญญูด้วยนะถ้าไอ้พี่เนี่ยตบุตรอ่ะ
ก กตัญญูกตเวที
มันยากไหมเงี้ยพอเขาเก่งขนาดนี้มันต้องหาโรงเรียนให้ญาติที่ต้องแบบ
โอ้ยคือส่งแกไปเรียนตลอดครับคือ คือแกอยากเรียนอะไรคือเราส่งคือจินตนาการมันสำคัญกว่าความรู้ครับคือแกอยากได้อะไรคือแกแกจินตนาการแกอยากทำนู่นทำนี่อะไรคือเราส่งไปตลอด
เออ
จริงๆเรามีเสียกระเตไหมว่าเอออยากจะส่งเพราะแต่ละคนก็คือความคิดไม่เหมือนกัน
จริงๆคือคิดเหมือนกันครับว่าอยากจะส่งแกไปที่เอ่อดาวอังคารใช่แต่ว่ามันเป็นตั๋วเที่ยวเดียวไงครับแกก็เลยแบบ
เอ้าทำไมอ่ะ
เอาเอากะว่าส่งไปแล้วไม่ไม่รับกลับ
ใช่คือมันเป็นตั๋วเที่ยวเดียวไปแล้ว
ทำไมอ่ะ
ใช่ก็เลยแกก็เลยไม่ได้ไปครับน่าเสียดายน่าเสียดาย
เราเราอยากเน้นให้เขาเป็นแบบสายวิชาการหรือว่าสายแบบศิลปิน
หรือเป็นนักอวกาศเหรอ
กา
จริงๆคืออยากจะฝึกให้เป็นนักร้องครับผม
อ่า
คือนี่รู้จักวิลเลียมไลแคนกันไหมฮะ คือโอ้ยคือวิลเลียมเนี่ยเป็นอาจารย์ของเขาอีกทีหนึ่ง
โอ้
ใช่ครับ
เรียนกับวิลเลียมไปแล้ว
ส่งเรียนกับวิลเลียมแล้วก็กะว่าจะให้แบบเป็น master ทางด้านร้องเพลงครับอืม
หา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 ค่าเทอมทันไหม
อ่า
หาค่าเทอมทันไหม
โอ้ยค่าค่าเทอมเขาแลกแลกกับไอ้นี่ครับแลกกับอาหาร
ได้กับหา
ได้คือเอาอาหารไปให้
เอาหาไม่ให้ก็ได้เลย
ได้เลยครับผมอืมเอาเนื้อเอาเนื้อโปกระซังไปให้
แต่ก่อนที่จะไปลูกเราเสน่ห์แรงนะมีแต่คนอยากจะแบบว่ามาดองกับเรานะ
เออ เออ
เราหนักใจตรงไหน
คือ คือลูกเราก็มีคนชอบเยอะ แล้วลูกเราก็ชอบคนเยอะด้วย
ก็คือทำงานกับใครก็ได้หมดเหรอ
ฮะ
ทำงานกับใครก็ไปกับ
ไม่คือแก
ง่าย
แกเป็นคนไม่ใช่คนใหม่ไงแกเป็นคนที่แบบ friendly เข้ากับคนได้ง่ายใช่คือเจอเจเจเจอคุณยายเนี่ยแกก็แบบพูดคุยอะไรเงี้ยเวลาใช่เวลาแกเจอน้องๆแกก็จะแบบคุยกับน้องๆเออ
แต่ซีนมอบแหวนนี่ก็ซีนใหญ่อยู่นะคะ
อ่าซีมาแหวนคือจริงๆแล้วอันนี้ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นเลยครับคือวันนั้นเนี่ยคือ เมตาเขาเจอกับพ่อเขาวันแรกก็คือ ต้องเรียกอะไรอาวินเหรอ กับวินนะเออเจอวินใช่ไหมเขาเจอกันวันแรกทีนี้เนี่ยพอดีว่ามีเจเจคุณยายเนี่ยให้แหวนซังมา ซังก็เลยแบบไม่รู้จะแหวนไปให้ใครเจอเจอเมตาพอดีซังก็เลยรู้สึกว่า เมตาเนี่ยจะพา จะพาซังไปหาวินพอดีก็เลยเอาแหวนเนี่ยให้เมตาตอนนั้นเลยเออ
อ่า
อ้าว
คุกเข่าด้วยเหรอเออใช่คุกเข่าด้วย
เอออ่าเออเนี่ยมันมัน
เออ เราความพอเรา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 ได้รับข่าวนี้มาเราหนักใจไหมหรือว่ายังไงหรือว่า
ผมรู้สึกว่าอาจจะเป็นเรื่องที่แบบ คือเราก็พูดว่ากันว่าแบบมันอาจจะยังเร็วเกินไปหรือเปล่าครับลูกอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเราต้องศึกษากันให้ดีกว่านี้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าอะไรนะ ไม่เขาแบบเขาแบบเขาเรียกว่าแบบ เราไม่ได้หวังอะไรสมบทสมบัติไม่ไม่หวัง
ใช่ใช่ใช่แต่ว่าเขาบอกเออเขาแต่เขาบอกมองมองว่าซังเนี่ยคือเลือกยอดพีระมิดเลย
ไม่มี
ยอดพีระมิด
<laughs> อ่ะจุดสูงสุดของห่วงโซ่
ใช่
ใช่
อ๋อ
รู้สึกอย่างนั้นไหมครับ
ไม่ผมรู้สึกคือซังเนี่ยออกมาเปิดเผยแล้วคือสามารถขึ้นหัวข่าวได้เลยว่าซังเปิดเผยแล้ว
อ่า อ่า
อ่า
เปิดใจ
ซังไม่รู้มาก่อนว่าเมตาเนี่ยมีพ่อเป็นวิน
อ๋อ
คือเขาแกคือเจอกันเหมือนแบบเด็กที่ไปโรงเรียนอ่ะแล้วแกก็แบบเดินกันนุ่งกันนิ่งกันนิ่งอ่ะแล้วเจอกันแล้วแกก็แค่ทักทายแล้ว
อ่า ไม่ไม่
อ๋อเหมือนเหมือนเหมือนซีรีส์อย่างนี้เลยอ๋อ
แกก็เล่นกัน ประมาณอย่างนั้นคือแกแกเจอกันแล้วแกก็เล่นกันแล้วก็ทีนี้แกก็ สนิทกันไงพอด้วยความสนิทกันแกก็รู้สึกว่าเฮ้ยคุณยายให้แหวนมาแกก็อยากจะแบบมอบให้กับเมตา
เอามารู้ทีหลังเลย
ไม่รู้ทีหลังคือเพิ่งมารู้เลยว่าแบบเมตาบอกว่ามาช่างเดี๋ยวช่างเดี๋ยวเมตาจะพาไปหาพ่ออ่าพอไปเจอปุ๊บอ้าวเป็นคุณวิน
อ่า
เออคุณวินเลยด้วย
อ๋อใช
เอ่อแล้วเป็นไงในฐานะเป็นผู้ปกครองเรารู้สึกไงกับลูกเราที่รู้สึกแบบว่า
มันทายาทเศรษฐียังไงพอเออ ฉลาดเลือกมาก
ฉลาดเหมือนเราเลย ยังไงยังไง
เราอะรู้สึกว่าเฮ้ย ลูก ถือว่าเป็นเด็กที่ดี
อ่า
เออ
เออคือเราเลือกคนเราเลือกมาจากแบบ ไม่ได้แบบเลือกจากฐานะจากอะไรเรา
เออไม่ได้เลือกจากตรงนั้นไม่ได้มีจุด
เราเลือกจากใจเออ
เออ
พี่เตพูดแล้วว่าว่าคิดอยู่ว่าจะเลือกความรักหรือเลือก
ครับ
เงิน
เงิน
ทรัพย์สินเงินทอง
ไม่เคยคิดอย่างนั้นเลยครับ
เออจริงๆเรามีมีรู้สึกยังไงบ้างพอคนตั้งคำถามนี้ขึ้นมา
ใช่ โอ้ย
โอ้
โอ้ย
ใกล้จบแล้ว
ทำไมพ่อเราโอยอ่ะ
มีมีคนถามเหรอครับ
ใกล้จบลูก เออเป็นไงบ้าง
มีคนถามเรื่องนี้เหรอครับ
ใช่มีมีคำถาม
จริงๆผม
ซึ่งซึ่งพี่เตก็ดูรู้แล้วว่าจะเลือกอะไร
เออ
คือจริงๆเนี่ยอย่างที่บอกเลยนะครับว่าซังเขารู้จักกันมาก่อนคือแบบเด็กๆเขารู้จักกันมาก่อน
เออ ไม่อยากให้มองตรงนั้น
ไม่อยากให้มองตรงนั้นอยากไม่อยากโฟกัสนั้นอยากให้โฟกัสตรงที่ความรักของเด็กๆมากกว่าเออเฮ้ยสรุปเขารักกันเหรอ
ไม่แต่ว่าเขาว่ามีคู่แข่งเยอะเราแบบสอนลูกไหมว่าต้องเผื่อใจนะเผื่ออกหักนะอะไรอย่างนี้
อ๋อ คือคือเรื่องคู่แข่งเนี่ยเราไม่ได้มองว่าคู่แข่งเรามองว่าเป็นแบบเพื่อนๆของลูกๆกันทั้งหมด
อ่า
เออคือทุกคนเป็นเพื่อนกันหมดใช่ครับแล้วก็ซังอยากจะแบบดีกับใครเล่นกับใครอะไรเงี้ยคือแบบตามสบายของลูกเลยครับให้อิสระให้อิสระ
อ่า
ในฐานะผู้ปกครองเราอยากคุยกับคุณวินไหมว่าเออลูกเราดูแบบสนิท
อืม
สนิทกันเออ
สนมกันมาก
ก็ก็มีคุยกันบ้างครับเออ
อ่า
ก็มีคุยกันบ้างครับแต่
เอาไหม
เออคุณพ่อคุณก็คุณพ่อคุยกันแล้วเป็นไงบ้าง
แบบ ก็เลยบอกว่าก็ก็คุยกันแล้วก็บอกเอ้ยเดี๋ยวก็ปล่อยให้เป็นแบบเรื่องของเด็กๆดีกว่าครับอ่
อ่
แล้
า
า
วเพื่อนแล้วเพื่อนเพื่อนคนอื่นเขาจะไม่น้อยใจเหรอเพราะเขาจิ้นกันมาก่อน
อะไรนะครับ
ก่อนเออ
นะ
เพื่อนๆเหรอครับจัมโม่อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เออยังไง
เออ
ก็พ่อเขาศัตรูเยอะครับก็
ทำไมอ่ะ
อ่ะ
อันนี้เราไม่ชอบพ่อเขาหรอกพูดตามตรงเหรอหรือว่าไง
กลัวกลัวโดนลุมตีครับเดี๋ยวเดินเดินอยู่เดี๋ยวแบบอุ้ยเขาหมั่นไส้ลูกมาตีลูกเงี้ยครับ
อ๋อ อ๋
เออ
เออ
ไม่ไม่ได้มองว่าแบบอย่างนู้นอย่างนี้
ใช่ ไม่ได้มองอะไรแค่มองเรื่องความปลอดภัยมากกว่าครับ
เออมีอะไรจะฝากถึงพ่อเขาไหมล่ะ
อ่า
พ่อเขาเหรอครับก็ชื่อชื่ออะไรนะพ่อเขา
เออ
จูจู
จูเนียร์
เนี่ย
จูจูเออ
อ๋อจูเนียร์ที่
ไม่ใช่
จูเนียร์จูเนียร์เพื่อนผมใช่ไหม
เออ
อ๋อจูมาร์คจูมาร์ค
เออ
โอ้ยน้องมาร์กอะดังมากเลยผม
เออทำไมอยู่ดีจำ
อ่า
โอ้โห
ไม่ได้อ่ะ
เออทำไม
น้องมาร์คดังมากเลยผม
อ้าวเหรออ่ะแล้วแล้วจูอ่ะ
ว่าใช่ จูจู
อาจูจำไม่ได้เหรอ
ผมพี่เปิดรูปให้ดู
พี่พี่จูหนูนาปะ
โอ้
ไม่ใช่
ไม่ใช
พี่จูอุ้
ไม่ใช่
่
ย
จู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 
มันอ้างมันสามารถพาดพิงได้เหรอเนี่ย
เออ
ไม่ได้ไม่ได้
จูจูไง
เออ
จูจู
เออที่สนิทกับบุ๊กอ่ะ
ว่า
อ๋อเด็กนิเทศใช่ไหม
ใช่มั้งเออเขาเรียนจบมานานแล้ว
ใช่ไหม เออเออเออ
เออมีอะไรจะฝากบอกผู้ปกครองไหม
คุ้นคุ้นอยู่คุ้นคุ้นอยู่คุ้นคุ้นอยู่
เออ
เออ
กังวลไหมกังวลไหมถ้าแบบว่าผู้ปกครองมาคุยเองไม่ที่แบบ
กังกังวล เขามีศัตเขามีศัตรูค่อนข้างเยอะไงกังวลว่าเดี๋ยว
กังวลที่
<laughs> กังวลว่าเดี๋ยวเราจะไปเป็นแบบเขาเรียกว่า เขานึกว่าเราเป็นเพื่อนเขาแล้วเดี๋ยวคนจะมาเกลียดเราด้วยอะไรเงี้ยครับใช่อันนี้ต้องระวังอันนี้ต้องระวัง
เอออันนี้คือพูดให้เขาตัดให้ให้เขาตัดใจหรือไง
อะไรนะ
พูดให้ลูกตัดใจเลยเหรอ
ไม่ไม่ครับจัมโม่น่ารักครับจัมโม่เป็นเด็กน่ารักครับใช่
แต่พ่อเขา
อ่ะแล้วผู้ปกครองอ่ะ
เออแล้ว
อะไรครับ
พ่อเขาอ่ะ
พ่อเขาล่ะ
พ่อเขาก็ค่อนข้างน่ารักครับ
ค่อนข้าง
ค่อนข้างน่ารัก
ใช้คำว่าค่อนข้างเลย
ใช่แต่น้องมาร์คนี่น่ารักเลยครับใช่
อ๋อแต่จูจูไม่ใช่
ใช่ครับคือมาร์คนี่คุยกันรู้เรื่องเลยครับคุยกันดีครับ
แล้วถ้าเป็นพ่อเขาเราอยากคุยไหม
เออ
เออ
<laughs> เออพ่อเขาเป็นใครนะ
เอาอีกแล้ว
พ่อเขาน่ารักพ่อเขาน่ารักใช่
อ่า
พี่เต้บอกว่าถ้ามาร์คคุณเนี่ยจะเปิดช่องทางธรรมชาติให้
ฮะ
การช่องทางธรรมชาติมันคืออะไรบ้าง
ช่องทางธรรมชาติเหรอครับก็เอ่ออาจจะเป็นเจอกันในห้องของคุณตา
อ๋อ
ชั้นสามสิบ
อ๋อโอเค
ใช่ชั้นสามสิบอาจจะเจอกันในห้องของคุณตาครับใช่
โอเคนะ
อ่ะสุดท้ายยังยืนยันว่าตอนนี้โฟกัสซังโฟกัสอะไรอยู่
เอามีอะไร
ครับก็ตอนนี้โฟกัสซังยืนยันว่าโฟกัสในเรื่องของสุขภาพครับสุขภาพดี <laughs> สุขภาพดีอยู่ครับผม
เอ่อความรักไว้ก่อน
ความรักไว้ก่อนครับแต่จริงๆก็คือแกอยากจะชอบใครรักใครก็เป็นเรื่องของแบบเด็กๆไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
ถ้าคุณวินยกหูมาหา
ผมก็อย่ากังวลอย่ากังวลอะไรนะ
ถ้าคุณวินยกหูมา
เอ้ยอันนี้เราคุยกันตลอดเวลาอยู่แล้วครับผมใช่ครับคือแบบเรามีการแบบเฮ้ยเดี๋ยวจะพาลูกไปเที่ยวที่ไหนกันดี
เอา
อันนี้ไม่ใช่อะไรนะคือลูกเขาสนิทกันแล้วแบบรู้สึกว่าจะพาเด็กๆไปเที่ยวไหนดีเออเฮ้ย
เอา
คิดแรกยุโรปอย่างนี้ป่ะ
อะไรนั้น อ๋อจะไปอังกฤษอ่าไปแล้ว
อ๋อ
เออ